กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา
โอเคเดี๋ยวพ่อถามอยู่ไหนนะ
คอควายเข้านา
ไหนชอชิงอยู่ไหนชอชิงชอชิงอยู่ไหน ไหนชอชิงอยู่ไหนนะ
ฉอฉิ่งชิงชัง
เก่งมาก ไหนไหนไหน
ชอช้างวิ่ง
เอาดอเด็กอยู่ไหนดอเด็กดอเด็กอยู่ไหนเนาะ ไหนดอเด็กอยู่ไหนนะลูกดอเด็กดอเด็ก
นี่
นั่นดอหญิงไม่ใช่หาดอเด็กอยู่ไหน
นี่
กดด้วย
ดอเด็กต้องนิมนต์
เก่งมากไหนต่อเต่าอยู่ไหนอะ
ตอเต่าหลังตุง
โอ้โหเก่งจังเลย
ดอเด็กต้องนิมนต์ ธอธงคอธง
เอาไหนรอจุฬาอยู่ไหนรอจุฬารอจุฬาลูก หารอจุฬาให้พ่อหน่อยสิ
นี่
ไม่ใช่นะยอหญิงเอาใหม่รอจุฬาอยู่ไหนนะ เลื่อนดูอ่ะเลื่อนดูอยู่ไหน ไหนรอจุฬา รอจุฬาอยู่ไหนนะ จอจุฬา กดด้วยกดด้วยใหม่
ลอจุฬาไม่หอง
เก่งมาก ไหนวอแหวนอยู่ไหน
ออ่างเนืองนอง วอแหวนลงยา
เก่งมาก ไหนสอเสือ
ฮอนกฮูกตาโต
สอเสือ
สอเสือดาวคะนอง
เก่งมากเลย
ฟอฟันสะอาดจัง